สวัสดีค่ะทุกคน เจ้านายน่ะเขามองไม่ค่อยเห็นเราหรอกตอนเราทำงาน พอเรานั่งปุ๊บเขาก็เห็นเราปั๊บเลยนะคะเอ้ย
แล้วคุยกับนางเอกซะหน่อย กล้าคุยแล้ว
ลุงไม่พอใจ
พี่โบ๊ท พี่โบ๊ทคะ ชุดวันนี้แน่นๆทุกชุดเลยนะคะวันนี้
ทั้งวันเลยวันนี้แน่นทั้งชุดไม่แน่นทั้งวัน
เสื้อ แทนที่จะเอาไปใส่นี่เอาเขาเรียกว่าอะไรนะเสื้อหนาวเสื้อหนาวเออใส่ที่นู่นไม่นางใส่ไปเลยนางเถอะ